แต่ว่ากูโลกไม่ว่าให้บ่ให้ฝนตก
สบายด
สีบายดี
ใส่ขอไข่ค่ะ
สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง วันนี้มาเยี่ยม
สบายดีแม่
อืมสบายดี
สบายดีสบายดี
สบายดี อ่ะสบายดีเลยลูกสบายดีอ่ะน้องเกมสบายดีเลยลูก
มื้อนี้สายปานมาเด่นนำน้องมะลิ
สายปานมาเด็ดน้ำน้อง
น้องมารีวะ
หอบสายป่านมาเด็ดน้ำพี่น้องเอ้ยขี่รถมอเตอร์ไซค์มา
เออน้องมารีนะ น้องมารี
แดดกระแดดได้นี่เฮ้ยหอบมาเฉยหอบมาเฉย
<laughs>
พามาเฉย สวัสดีค่ะวาสิ
ห้าเดือนน่ะ
หาเดือนปลายเลย
สมาโตใหญ่โตดีครับ
สวัสดีค่ะเฮ้ยไผ่เสียดนั่นน่ะลูก อ่ะสวัสดีค่ะ
เพิ่นสิเพิ่นเห็นตัวเองในในกล่อง
สบายดี
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
สบายดี อุ๊ย
สบายดี
อุ๊ย
สบาย
ลูก
อ่านไอเกม
ดีเนี่ย นะ
หน้าหน้ากำลังตื่นนอน
ไอเกม เอ้า
สบายดีพี่น้องเด้อ
โอ้ยกินโจกคือกันเด้อ
อ่าอยู่ไพ่มือ อ่า คืนหนึ่งผ่านไปพี่น้อง อันนี้ก็น้องมาดี น้องมาดี ชื่อเป็นแม่แม่เราตั้งให้
หนาวสิปิดใจแม่
แม่อยู่ทางเมืองนอกเนาะเพิ่นตั้งชื่อให้ น้องมาดิอายุได้ สองมือสองคืนพี่น้องสองคืนอายุได้สองคืนเนาะ
มันไม่ใช่ไหนบ้าง
เอ่ออยู่ไฟเมื่อคืนนี้ฝนห่ำพี่น้องเอ้ยฝนมักแห้งๆ
เต็มเต็ม
ฝนตกห่ำ
เปียกเหรอ หมอหูอะไรมาที่ใหญ่เลย
อยู่ไฟอยู่กำแบบโบราณ
ปวด
เอากกกล้วยมาห้อง เพราะว่าเฮือนมันเป็นพื้นเป็นหยังจังซี่เนาะ อันนี้นอนรับอยู่ กินน้ำยาพี่น้องนะ กดอันนี้
เห็นว่าเมียวเห็นว่าเมื่อคืนยังบ่ได้ถ่ายให้ เอฟ ซี เบิ่งว่าตอนฝนตก เอ้า
<laughs>
ฝนฟ้าหมอกำ
ฝนพัก มันมาอยู่สิเนาะฝน
เปียกเบิดตัว
เปียกเปียกหอบ <laughs> หอบกันนี้อีเดยวนี่แหละเอาเอาโป๊กไว้
มันหอมอ่ะ คืน ไฟ ขับบ่มีหมอไฟกันเลยอยากทางมาก
ไฟกระรับอีกแล้วไฟรับก็รับติดๆแนวผ่าเดือมผ่าห้องแห้ง เมื่อคืนนี้
ตัวว่าสิมา
สายปานเอ้ยโอ้ยดึงออกเบิ้ง
เบิ่งแหน่ ยาวๆเลยเนาะ
<laughs> อันเดี๋ยว
สายปานบ่ทันได้บอกเอฟ
จะมาหยามาดี
ซี ทำไหนอยู่สองข้อยก็ทันได้บอกซ้ำ บาสายปานนี่มันขนมันยาวออกยาวออกพี่น้องสิยาวส่ำผมก็บ่จักเนาะ
ยาวเด้อได้แบบแบบคล้ายๆแบบเห็นบอติวเฮานะแบบสีมันมันใหญ่ๆมันจะมีขนโป่งออกมายาวๆ
เออคันคันมันคันมันป่งออกมาแล้วมันเศร้ายาวใครอยู่ดอกเฮ้ย แต่มันยาวออกไปออกไปอีก โอ้ย
วายวายสายป่านมาหาน้องมาดี
ตอนนั้นน่ะน้อง ตอนนั้นอ้ายอ้ายอ้ายมาดิไปหาสายป่านเนาะวันนี้สายป่านมาหาน้องว่าดิว้าย
เปลี่ยนที่กันมา เอ้ยสายป่าน ไว้ดีเนี่ยอ่ะ
เอาสบายดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง นี่พวกนี้เข้ามาสายปานมาอยู่ช่องอากีดอันนี้นะนะ
สบายดี โอ้ย
นะ
สบายดีนะลูก
สวัสด
เอาเบิ่งสายปานแน่เด้อนี่ช่องอากีนี่เด้อพ่อแม่พี่น้อง
ี มีแต่เด็กๆเด็กน้อย
เอฟซีผู้ผู้ผู้คนนะนะนะเอ้ยพุ่นนะเอ้ยพุ่นพุ่นเอ้ยน้องเพิ่นแงนใส่พุ่นอ่ะ
เต็มอาญะวะเนี่ยโอ้ยเอื่อยกับน้องก่อน
เกม
หลากโดดอยู่อยากเห็นกล่องบ่อยากเห็นตัวเอง
โอ้ย โอ้ยเหิน
โอ้ย
โอ้ยอ่ะอ่ะยังกันอ่ะยังกันยังกันอ่ะ
เอาเฮียงกัน
เอาหอมน้องแน่
โอ้ยยิ้ม
หอมน้องแน่ลูกหอมน้องแน่หอมน้องแน่
กี่เกมกี่เกมมาพี่
อ่ะ
ไปซะ
ไปแล้ว
อยู่งานมีแต่เด็กน้อย
เด็กหน่อยเต็มอายะพี่น้องเอ้ย
อะไร
เด็กน้อยครอบครัว
พี่เกมกับพวกพี่เกม
เช็ดเช็ดเช็ด
เดียวกันโอ้สี่
แตกแตกแตก้
โอ ย
<laughs> ว่าได้เรื่องยาวยังอีกวะนี่
โอ้ยมีดมีดพาอีโต้
<laughs> ยาวนี่แม่ว่าได้เรื่องเด็กหน่อยได้กินข้าวเที่ยงเด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าวเปียกก่อนมันอ่าอ่ามาเดียนน้ำ
งานกรรม
หรือยังเกี่ยวอยู่กรรมน้ำแม่บ่ฮะ <laughs> อยู่กรรมน้ำแม่บ่หืมเขาขี้ดื้อนี่อายุเป็นได้หนึ่งหนึ่งปีกับสี่เดือนไอ้น้องพี่น้องอ่าได้สองคนแล้วก็หยุดได้แล้วเนาะมันพอได้ยิงหนึ่งชายหนึ่งโอ้โอ้ยอย่านะดุปีจะได้แค่นี้อยู่วะ
ยังเจ็บเจ็บปาก
อาการ <coughs> อยู่ไพ่สองคืนหนึ่งกับกับสองมือมือแดงคืนที่สอง
อยู่
คาดว่าน่าจะอยู่ประมาณเจ็ดมือเนาะ
อยู่เจ็ดคืน
ไว้ดี
สวัสดี
ไปไปกี่เกมไปมักแต่มานั่งน้ำเมได้พี่น้องมานั่งมานอนอยู่ผวนเปลี่ยนอยู่กับเมอยู่ <laughs> อ่ะมึงเนี่ยตีมักมักมาป่วนเปลี่ยนอยู่จังซี่แหละ <laughs> ทรงผมใหม่ สบายดีนะดุ น้อยๆ
สบายดี
เฮ้ยสายตา <laughs> มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเปียก ก๋วยเตี๋ยว ตอนเที่ยงเนาะอาหารเที่ยงครับ คนบ่ค่อยมีได้หรอกพี่น้องมีแต่ญาติพี่น้องเจ้าของมา เพราะว่าช่วงนี้ก็ เป็นยามไร่ยามนาเนาะก็บ่ค่อยมีคน มีแต่พี่แต่น้อง
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
เออมาเด้อมาเด้อมาเด้อ
สาวคำแพงโอ้ยร้านสาว ร้านสาวมา
อ่าสิเมื่อแล้วมัดแขน
ยังวะ ร้านสาวชื่อจังไหน
มาดิ
ร้านสาวมันดีเด้อเป็นเด็กดีของ พ่อของแม่เด้อลูกเด้อ เป็นคนหูผู้ดีตั้ง เป็นคนด้วยในอนาคตข้างหน้า เอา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  มาปุ่นเนนก็ได้ดอกเนาะ เด้อน่ะสาวผูก
มัดแขนมัดแขน
น่ะสาวผูกบ่ได้เด้น่ะสาวก็บ่มีปานใด
เล็บมือมันงามงาม เล็บนิ้วมือมันยาว
เล็บโกบ
ใหญ่ไวๆเด้อลูกเด้อ
แบบนี้นะนิ้วมันยาวมันบ่สั้น
ป้าวเนี่ยเนาะเด็บมือ
เป็น
เป็นดิบ
โกบเด้
เด็บมือโกบเขาเนาะ
อือ
งามมือ
เด็บมือ
นิ้วมือ
สวย
อ่อย
สวยๆเออ
งามได้ดิเฮ้ยเด็บกับบักยาวมันนึงนี่ บ่ได้ตัดเด็บให้เนาะ
น้องสาวเก่ง
ออกจากกระด้งก่อน
เอื่อยนะ
แบบเล็บแบบนิ้วมันยาวเนาะ
ขาวขาวเลยนี่
เอินพวนเวินเพิ่นว่าอีดง
ขาวขาวเลยพี่น้อง
เออ
คิ้วกับสีทอง
ขาวกันแม่เบิ่งจากมือ
สีทองขนสีทองเบิดนี่
ขาวก่อนอายว่าอยู่ดอก
ผมกระแดงหน่อยหนึ่ง
ขาวก่อนแม่เด้เบิ่งมือแม่กับมือมันนี่
ขาวหันแลมันเหมิมอยู่ดอกมันขาวคือแม่
คือแม่เนาะ
เออเออ
แม่ก็ขาว พ่อดำ
ได้จักโด
สามโล
สาม
สามโลห้า
สามโลหะ
สามโลห้าใหญ่กว่าสายป่านอีกพี่น้อง
สามโล กว่า ใหญ่กว่าสายป่านอีก สามโตสี่สายป่าน
สายป่านสามโลสี่เท่านั้น
เอ อ
อายมสามโลสอง่
ได้นี
เออ
อืม
ไปไปไปเมื่อสิเมื่อแล้วบาดนี้
สิเมื่อแล้วบัดดี
อืม
เอา
เมื่อก็เด้อพ่อแม่พี่น้อง
สั่งกันเด้อเมื่อกันเด้อพาสายป่านย่าน
ฝาก
เราบ่ได้ถ่ายบ่
ฝนตก
ฝนสิตกฝนสิตกคือ
ฝากมากดไลค์คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ในเด้อฝากเบิ่งคลิป ของบ่าวกี้ ครอบครัวอินดี้ในเด้
ฮะ
อ
ผู้ผู้หญิงผู้หญิงเอามาตอนไหน
<laughs> ไปเมื่อกันเด้อวันนี้เด้อ
ไปไป
ไปไป
ไว้เมื่อ
บ่มาเด่นไพ่บ่มาแดง
น้ำไม่เด่นไหม
มา
เออ
ไป
นะเข้ามาใหม่บ๊ายบายลืมพี่น้อง
ฮะ พันพันหนึ่งบ่ อ่าสายปานสิเมื่อไรพี่น้อง ปิดคลิปไปเพียงเท่านี้ สบายดีสายปาน
สบายดีสายป่านอ่านั่น